SUV บางคันถูกสร้างมาเพื่อขับไปตามถนน บางคันถูกสร้างมาเพื่อความสวยงาม แต่มีเพียงไม่กี่คันเท่านั้นที่ถูกสร้างมาเพื่อสะกดทุกสายตาตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัว และนี่คือ Toyota Fortuner รุ่นล่าสุด SUV ที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายมาก เพราะตัวตนของมันพูดแทนทุกอย่าง ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Craze วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ SUV ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่สวยขึ้นแกร่งขึ้น และสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดยังคงรักษา DNA แห่งความแข็งแกร่ง และความเชื่อมั่นเอาไว้ แต่เพิ่มเติมด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้นความหรูหราที่ชัดเจนขึ้น และบุคลิกที่ดูพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น นี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กน้อย แต่มันคือการพัฒนาอย่างแท้จริง ด้านหน้าของ Fortuner ดูโดดเด่น และทรงพลังกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ภาพลักษณ์ที่ดุดันและมั่นใจ ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมช่วยเสริมความทันสมัย ฝากระโปรงหน้าที่ดูบึกบึนทำให้รถดูสูงใหญ่ และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ นี่คือดีไซน์ที่แสดงความเป็นผู้นำบนท้องถนนอย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านข้างสัดส่วนของ Fortuner ดูลงตัวอย่างมาก ระยะห่างจากพื้นสูงเส้นสายตัวถังแข็งแรงและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สร้างความสมดุลระหว่างความลุยและความหรูได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะจอดหน้าโรงแรมหรูหรือขับผ่านเส้นทางทุรกันดาร Fortuner ก็ดูเหมาะสมในทุกสถานที่ ด้านท้ายรถยังคงความแข็งแกร่งด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์สวย ตัวรถที่ดูกว้างและมั่นคงจากด้านหลังสะท้อนถึงความเสถียรและความแข็งแรง เป็นการย้ำเตือนว่า SUV คันนี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความทนทานอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Fortuner จะทำให้คุณรู้สึกได้ทันทีว่ามันยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ภายในกว้างขวางหรูหราและออกแบบมาอย่างใส่ใจ วัสดุคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่ม และการตกแต่งที่ดูเรียบแต่พรีเมียม นี่ไม่ใช่แค่รถลุยอีกต่อไปแต่มันคือพื้นที่แห่งความสบาย แผงคอนโซลออกแบบอย่างทันสมัย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้คุณเชื่อมต่อทุกการเดินทางได้อย่างง่ายดาย หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจน ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกควบคุมทุกอย่างได้อย่างมั่นใจ เบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกล ให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่ด้านหลังมีความกว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวการเดินทางไกล หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านพละกำลัง Toyota Fortuner ยังคงรักษาชื่อเสียง ด้านความอึดและความแรง เครื่องยนต์ให้กำลังที่มั่นใจแรงบิดดีทำให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่าย การขับขี่บนทางหลวงนิ่งและมั่นคง ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางชัน Fortuner ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างเต็มที่ ระบบช่วงล่างถูกปรับมาอย่างสมดุล บนถนนเรียบให้ความนุ่มและมั่นคง บนเส้นทางขรุขระก็ยังดูดซับแรงสะเทือนได้ดี นี่คือ SUV ที่ไม่หวั่นเมื่อถนนสิ้นสุด มันแค่เดินหน้าต่อไป ด้านความปลอดภัย โตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ทำงานอย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกไปจนถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคุณและคนที่คุณรัก สิ่งที่ทำให้ Toyota Fortuner แตกต่างอย่างแท้จริงคือความสมดุล มันผสมผสานความแกร่งความหรูพละกำลังและความน่าเชื่อถือไว้ในคันเดียว ไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องโอ้อวด แต่โดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งที่พิสูจน์ได้จริง Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่มันคือความรู้สึกของความมั่นใจความสบาย และการควบคุมทุกเส้นทางอย่างแท้จริง นี่คือ Toyota Fortuner SUV ที่ทรงพลังสง่างามและสวยงามยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา คุณกำลังรับชม Car Craze หากคุณชื่นชอบ SUV ที่แข็งแกร่งและพรีเมียมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเราจะพาคุณไปพบกับรถที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้อยู่เสมอรถยนต์เปลวไฟ